สวัสดีค่ะ วันนี้น้องวาวากับชุกุนจะมารีวิว COZMO Robot ค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะ
สำหรับตัวหุ่น COZMO นะครับ รายละเอียดของเขาหลักๆเลยนะครับ ก็คือ ตัวเขานะครับก็คือจะมีส่วนของชุดล้อนะครับ จะเป็นสายพานนะครับ ล้อหน้าตัวกับล้อหลังนะครับ ก็เป็นสายพานทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับทำให้เขาสามารถเลี้ยวได้นะครับ ในการหมุนล้อทั้งสองด้านนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแขนเขานะครับ ในการยกกล่องครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่อง เวลาเขาเล่นเขาก็เล่นกับกล่องตัวนี้นะครับ ตัวกล่องก็จะใช้ฐานก้อนเล็กก้อนนี้นะครับ ซึ่งก็จะหายากนิดหนึ่งนะครับ เวลา ฐานหมดขึ้นมานะครับ เนื่องจากไซส์ค่อนข้างจะเป็นไซส์ เฉพาะเลยนะครับ ไม่ค่อยมีขายตามร้านทั่วไปนะครับ ตัวหุ่นเองนะครับ ด้านล่างเขาก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ เหมือนกับเช็ค เป็นเซ็นเซอร์แสงนะครับ เหมือนกับเช็คเวลาเล่นตามโต๊ะตามอะไรอาจจะป้องกันไม่ให้ตัวหุ่นตกโต๊ะนะครับ นะครับล้อสายพานเขาก็จะมี2ด้านเลยนะครับ อันนี้ก็คือแขนสำหรับยกของเขานะครับ ด้านหน้าเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหัวเขานะครับ ตรงส่วนหัวเขาเองก็จะเป็น จอภาพนะครับ คอยแสดง ท่าทางของเขาเป็นดวงตานะครับ แล้วก็ ด้านใต้ของจอภาพของเขาก็จะมีกล้องเล็กๆนะครับอยู่นะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านบนก็จะมี เป็นชุดลำโพงนะครับ แล้วก็เป็นชุดไฟนะครับ ซึ่งเป็นไฟแสดงสถานะต่างๆนะครับ เช่นกำลังชาร์จอยู่ หรือเขากำลังทำงานอยู่ หรือเขาแบตใกล้จะหมด หรือเขาเปลี่ยนท่าทางหรือเปลี่ยนอารมณ์อะไรต่างๆ ก็ใช้ไฟตัวนี้แสดงออกได้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือรูปร่างของตัว Cosmo คร่าวๆนะครับ ส่วนด้านใต้นะครับ อีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็คือ จุดชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เขาก็จะมี ตัวถาด แท่นชาร์จนะครับ ติดมาให้ด้วยนะครับ เวลาเราชาร์จเราก็ชาร์จติดกับแท่นนะครับ ส่วนตัวหุ่นที่พ่อน้องวามีอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ ไม่มีแท่นนะครับ ก็ใช้สายชาร์จมาแตะปกตินะครับ ชาร์จ นี่ครับ คือตัวหุ่น ส่วนตัวนี้ก็คือตัวกล่องนะครับ กล่องสำหรับ ให้เขาเล่นกับเวลาให้เขาเล่นด้วยนะครับ กับกล่องเขาจะชอบเล่นนะครับ ด้านบนก็จะมีไฟนะครับ มุมแต่ละด้านก็จะมี เป็น mark จุดสีดำเลยนะครับ รอบด้านเลยนะครับ ครบเลย นี่คือรูปร่างของเขาคร่าวๆนะครับ ในการเริ่มต้นการเชื่อมต่อกับตัวเขานะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ แล้วก็เปิด ตัว Wi-Fi ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการหาตัว Cozmo นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือ เราเจอแล้วนะครับ Cozmo 21334F นะครับ เราก็ทำการ กดเชื่อมต่อเขานะครับ เวลาเราทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ตัวแอปจะถาม ตัวมือถือนะครับ จะถามหาตัวรหัสผ่านนะครับ ซึ่งรหัสผ่านก็คือ ชุดที่แสดงผลบนหน้าจอของเขานะครับ บนหัวของเขาเลยนะครับ นี่นะครับก็คือตัวรหัสผ่าน เวลาเราเปิดเขาขึ้นมาแล้วเราต้องการเชื่อมต่อนะครับ เราก็กรอกรหัสชุดนี้ลงไปนะครับ ในมือถือนะครับ พอเราป้อนรหัสเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็คือทำการเชื่อมต่อเขาได้แล้วนะครับ ก็ เราก็ย้อนกลับไปที่ ฝั่งของแอปพลิเคชันนะครับ Cozmo ก็ทำการเชื่อมต่อกับตัวเขานะครับ อันนี้ก็คือทำการ เชื่อมต่อเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็เข้าสู่หน้าของ เมนูหลักเขาแล้วนะครับ ก็ เหมือนที่พ่อน้องวาวาทำการ ถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้เราก็สั่งงานเขาได้แล้วนะครับ
เดี๋ยวน้องก็จะเล่นโค้ดแลบให้ดูนะคะ อันนี้นะคะคือเดินหน้าค่ะ อันนี้นะคะก็คือแมวค่ะ อันนี้ค่ะก็คือจามค่ะ อันนี้ค่ะก็คือดีใจค่ะ อันนี้ค่ะก็คือนอนหลับค่ะ อันนี้นะคะก็คือสุนัขค่ะ
อย่างโค้ดแลบตัวนี้นะครับ ก็น้องวาวาก็ทำการ รีวิวให้ดูแล้วนะครับ ก็จะเป็นการทำ บล็อกเพื่อสั่งงานเขาทำท่าทางต่างๆนะครับ ก็ให้เราทำการเลือก บล็อกเลือกแอนิเมชันเลือกการ control เลือกการขับเคลื่อนอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ ลากไปทำการต่อกันนะครับ พอลากไปต่อกันเสร็จปุ๊บก็ ทำการเลือกทั้งหมดนะครับ ตรงนี้เขาก็จะทำการ ทำงานนะครับ นี่ครับ เราก็ยังสามารถบังคับควบคุมเขาได้นะครับ นี่ครับเขาก็จะแสดง ภาพขึ้นมานะครับ ว่าตอนนี้เขามองเห็นอะไรอยู่นะครับ ผ่านทางกล้องตัวเล็กตัวหน้าเขานะครับ เราก็สามารถปรับหัวเขาได้นะครับ ก้มเงยดูได้นะครับ ว่าเขามอง ดูอะไรนะครับ สั่งการขับเคลื่อนเขาได้นะครับ ถอยหลัง เดินหน้า เดินหน้าแบบเร็วๆ นี่ครับ ขณะเดียวกันก็ก้มได้ จะให้เขาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็เอียงเขานะครับ เอียงมือถือ เนี่ยครับ เอียงมือถือ อย่างนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นการเล่นกับกล่องนะครับ ก็จะมีกล่อง 3 ใบนะครับที่ให้มานะครับ ก็เล่นกับเขาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นทริค ในการ สั่งงานเขาหรือ ในการแสดงท่าทางบางอย่างของเขานะครับ ซึ่งพ่อน้องวาก็ยังไม่ได้ลองเล่นทั้งหมดเลยนะครับ อย่างเมนูนี้ก็ เราสามารถเลือก ให้เขาแสดงหน้าตาหรือเขาแสดงท่าทาง ต่างๆได้นะครับทำเสียงเลียนแบบก็ได้ด้วยนะครับ นี่ครับยังทำเสียงแมว เนี่ยครับเราลองเล่นให้ดู ครับทำเสียงแมวร้องนะครับทำเสียงกบ ยกแขนเขาขึ้นนะครับ แล้วก็ทำเสียงแมวอีกรอบนึงนะครับ นี่ครับเสร็จแล้ว ก็สั่งเขาได้หมดเลยนะครับมีหลาย แบบมากเลยนะครับ ครับนอกจากนั้นเขาก็ยังสามารถจดจำใบหน้าได้นะครับอย่างนี้ก็คือ อย่างตรงนี้นะครับก็มีชื่อน้องอาวาอยู่นะครับซึ่งก็น้องอาวาทำการ สแกนหน้าตัวเองเพื่อให้คอสโมจดจำใบหน้าได้นะครับ ซึ่งเขาก็จดจำใบหน้าได้ถึง10 คนด้วยกันเลยนะครับ เวลาเขามาเจอน้องอาวาเขาก็สามารถทักทายแล้วก็เรียกชื่อน้องอาวาได้ด้วยนะครับ ตามที่เราพิมพ์นะครับ เราพิมพ์ชื่อน้องอาวาเป็นภาษาอังกฤษไว้เขาก็จะ อ่านชื่อน้องวาวามาเลยนะครับ นะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราก็จะมา ถ่ายให้ดูในการเล่นแบบอื่นบ้างนะครับซึ่งก็เดี๋ยวรออุปกรณ์พวกฐานพร้อมกว่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวน้องวาวากับพ่อน้องวาวาจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนึงนะครับ คอยติดตามชมกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับตัวรถสำรวจดาวอังคารนะครับ ตอนนี้พ่อน้องวาวาทำการติดตั้งมอเตอร์ตัวเล็กนะครับ2ตัวติดตั้งเสร็จแล้ว นี่นะครับคือตำแหน่งมอเตอร์อยู่ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ โดยพ่อน้องวาวาทำฐานวางนะครับแล้วก็ มีฝาครอบมอเตอร์ด้วยนะครับ ตอนนี้ตัวมอเตอร์เขาสามารถขับเคลื่อนล้อทั้งสองด้านและได้แล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวพ่อน้องวาลองทำการหมุนมอเตอร์ให้ดูนะครับ นี่ครับอันนี้ก็สามารถทำการ ขับเคลื่อนล้อได้แล้วนะครับ อันนี้จะหมุนอยู่ฝั่งขวานะครับ ขณะเดียวกันฝั่งซ้ายก็สามารถสั่งงานได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเราประกอบ ชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับ เข้ากับตัว บอดี้ด้านบนของตัวรถนะครับ จริงๆตัวรถสำรวจดาวอังคารก็สามารถปิดคลิปตอนที่ 2 ได้แล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่าพ่อน้องวา รอในส่วนของชุดอัลตราโซนิกชุดนี้นะครับ ที่มีตัวขับเคลื่อนนะครับ ขับเคลื่อนแกนหมุนเขานะครับ วางตรงนี้นะครับ ตรงส่วนนี้ ในส่วนของ ทาง mechanic ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ พ่อน้องวาก็เลยยังไม่ได้ถ่ายคลิป ตัวรถสำรวจดาวอังคารต่อนะครับ ต้องดูก่อนนะครับว่าตัวอัลตราโซนิกที่มีตัวยึดหมุนอยู่ตรงนี้นะครับ พ่อน้องวาจะทำการยึด servo ได้หรือไม่นะครับ ถ้าทำการยึดไม่ได้ พ่อน้องวาก็จะทำการทำเป็นแกน fix เลยนะครับ เพื่อ ถ่ายคลิปตัวรถสำรวจดาวอังคารฉบับเสร็จสมบูรณ์นะครับ เป็นตอนที่ 2 นะครับ แต่ถ้าหากติดตั้งตัว servo ได้นะครับ ก็จะทำการ ถ่ายคลิปเหมือนกันนะครับ แต่ พ่อน้องวาจะลองยืดเวลาออกไปสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ดูก่อนว่าจะทำตัวนี้ สำเร็จไหมนะครับ อันนี้นะครับคือความยากของการ DIY ตัวรถสำรวจดาวอังคารคันนี้นะครับ ในคลิป EP 20 นะครับ น้องๆจะเห็นนะครับว่า ในต้นคลิปนะครับพ่อน้องวาทำการถ่ายตัวรถคันนี้ให้ดูนะครับ เป็นรถคันจี๊ป สีน้ำเงินนะครับ ซึ่งเขามีช่วงล่างเป็นโช้คอัพด้วยนะครับ แต่คันนี้ พ่อน้องวาไม่ได้บังคับให้ดูนะครับ จริงๆ เนื่องจากเหตุผลที่ว่า พ่อน้องวาไม่มีรีโมทของรถคันนี้นะครับ เพราะว่าตอนได้รถเขามา ได้มาตัวเปล่าๆเลยนะครับ ก็คือมีแต่ตัวรถ ไม่มีวิทยุบังคับนะครับ เพราะฉะนั้นรถคันนี้ ตามปกติน้องโชกุนเขาก็ใช้ถูไถกับพื้นนะครับ ไม่ได้บังคับอะไรเลยนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ นอกจากรถคันแดงนะครับคันนี้นะครับ ที่เราถ่ายคลิปบังคับให้ดูแล้วนะครับใน EP 20 นะครับ พ่อน้องวาก็ยังมีรถ Mitsubishi คันสีแดงนะครับเป็น Pajero นะครับ คันนี้สภาพก็ยังสวยงามนะครับ บังคับได้นะครับ ทั้งรถ Mitsubishi Pajero คันสีแดงคันนี้นะครับ แล้วก็ รถจี๊ปคันสีฟ้านะครับ เดี๋ยวพ่อน้องวาจะทำการ ลอง modify ตัวรถนะครับ เป็นงาน DIY อีกแล้วนะครับ นี่นะครับ คันสีฟ้าคันนี้แล้วก็คันสีแดงคันนี้นะครับ เดี๋ยวพ่อน้องวาจะลองทำการติดตั้งชุด โมดูลบลูทูธนะครับ เพื่อทำการ บังคับรถทั้งสองคันนี้นะครับ ผ่านทางแอปพลิเคชัน Android นะครับ ซึ่งจะทำให้เราใช้มือถือแค่เครื่องเดียวนะครับ สามารถบังคับรถคันนี้ก็ได้หรือคันนี้ก็ได้นะครับ โดยการจับคู่ทีละครั้งนะครับ ข้อดีก็คือ ลดจำนวนของตัววิทยุบังคับลงนะครับ ปกติแล้ววิทยุบังคับก็ 1 ตัวต่อรถ 1 คันนะครับ หรือในความถี่เดียวกันก็ 1 วิทยุก็สามารถใช้รถที่มีความถี่เดียวกันได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น ตัวบลูทูธแล้วก็บังคับผ่านทาง Android นะครับ ถ้าเกิดทำสำเร็จนะครับ ข้อดีก็คือ นอกจากเราจะบังคับเขาผ่านทางมือถือได้แล้วนะครับ ทั้งสองคันนี้ เรายังสามารถควบคุมการทำงานของเขาได้นะครับ เช่น เราสามารถปรับแต่งตัวคันเร่งเขาให้เบาให้แรงได้นะครับ โดยการปรับโปรแกรมที่ทางฝั่งตัวรถนะครับ อันนี้ เดี๋ยว ระหว่างคลิปรถสำรวจดาวอังคาร ตอนที่2นะครับ กับ คลิปตัว รถบังคับวิทยุ 2 คันนี้นะครับ ที่ทำการ modify ใหม่ให้เป็นบังคับผ่านทาง มือถือนะครับ โดยผ่านทางโมดูลบลูทูธนะครับ อันไหน เสร็จก่อนก็เดี๋ยวพ่อน้องวาจะทำการอัปเดตคลิปให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้นะครับ